สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์ รูมอสพลัสสวิตไฟ กูลิโกป๊อกกี้ กลับเข้าสู่ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบในช่วงสุดท้ายครับก็ต้องบอกแฟนๆเลยว่าช่วงนี้มีรางวัลมาแจกให้คุณผู้ชมได้ไปทานของอร่อยกันแบบฟรีๆอีกด้วยครับซึ่งวันนี้สองพิธีกรสุดหล่อของเราจะพาไปกินของอร่อยกันที่ไหนไปชมกันได้เลยครับกับช่วงติดโบโอชา
สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง
ติดโบโอชา
นิวรายงานตัวครับ
มาพร้อมกับแบมนะฮะเช่นเคยแพ็คคู่แบบนี้ในช่วงสุดท้ายเป็นหน้าที่ของเราแล้วที่จะเสาะแสวงหาร้านอาหารอร่อยแล้วก็ต้องหาเมนูที่มันเด็ดที่สุด
ครับ ใช่แล้ว
แล้วเราจะไปติดโบให้กับเมนูนั้น
แต่นอกเหนือไปกว่านั้นครับ คุณผู้ชมที่ดูเราอยู่สามารถตามรอยเราแบบฟรี ๆ ได้เลย เพราะเรามีเกมมาให้เล่นครับ
เออ
อยู่ในแฟนเพจ Facebook ของ The Red Ribbon ไฮโซโบยนั่นเอง
ครับ
เข้าไปตอบคำถามนั้นแล้วรอรุ้นรับ gift voucher กันไปเลย
เอออ่ะไม่รอช้ามาดูซิว่าวันนี้ทีมงานจะให้ภารกิจอะไรกับเรานะฮะ
มาเลยมาเลยมาเลย
ภารกิจจากชาบูชิครับภารกิจวันนี้ครับพี่นิวติดโบให้กับเมนูต้นตำรับขนานแท้จากแดนกิมจินะฮะแน่นอนเราอยู่
ครับ โอ้แบม เราอยู่โคเรียนทาวน์ตรงอโศกเนี่ย มันมีแต่ร้านเกาหลีอะร้านแบบแดงกิมจินั้น อันไหนคือขนาดแท้
เขียนชัดเจนเลยที่ร้านฮันกาง
เคยมาไหม
ไม่เคย
ไป พร้อมกันเลยครับ
ลุยครับ
คุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผ
สวัสดีค่
ม
ภาษาเกาหลี
ะ 안녕하 세 요
ได้ไหม 안 녕하세 요
안녕하세
안녕하 세 요
안 녕하 세요 คุณแม่พักอึนฮี
คุณแม่อยู่ไทยมากี่ปีแล้วครับ
ก็ยี่สิบปีแล้วนะคะ
ยี่สิบ
ยี่สิบปีโอ้โหแล้วเราก็คือเปิดร้านอาหารเกาหลีตั้งแต่แรกเลยเหรอฮะ
ค่ะค่ะแรกครั้งแรกนะคะ
อ๋อเหรอ อ๋อ
ทำไมถึงมาเปิดร้านอาหารเกาหลีที่เมืองไทยครับแม่
ก็ที่ original อาหารเกาหลีก็ โซนไทยก็
คนไทยชอบเนาะ
ใช่ค่ะ
คนไทยชอบ
คนไทยชอบอาหารเกาหลีอยู่แล้วแม่ก็เลยนำสูตรของที่บ้านที่เป็นสูตร original เนี่ยมาเปิดที่เมืองไทย
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอ้สุดยอด
คือต้องบอกว่าคนไทยเนี่ยเป็นชาติที่ชอบไปเที่ยวเกาหลีอยู่แล้ว
อืม
เราเนี่ยชอบไปเที่ยวเกาหลีกัน
เออ ชอบทุกอย่างเกี่ยวกับเกาหลี
และหลักๆนี่คืออาหาร คนชอบไปกินอาหารที่ประเทศเกาหลีมากๆ
อืม ครับ
ตอนนี้ไปไม่ได้ไง
ครับ
เราเลยต้องหาอาหารเกาหลีแบบขนาดแท้
อืม
แล้วที่นี่ครับเขาบอกว่าเป็นต้นตำรับเลย เราจะมาชิมกันดีกว่าไป
ครับไปเลย
โอ้โห จัดเต็มมากเลยครับคุณแม่ครับ
นี่คือจัดเต็มตามคำขอพี่เลยนะเนี่ย
โอ้โหมากต้องมาจัดเต็มมากเลย
ค่ะ
อ๋อ
ไม่รู้จะเริ่มจากอะไรดีเลยครับ แค่เครื่องเคียงเนี่ย คุณแม่บอกว่า เจ็ดอย่าง
ถ้วยเล็กๆเนี่ยนะฮะ
เจ็ดอย่าง
ใช่ไหมฮะ
ค่ะต้มต้มได้นะคะ
ก็จะมี อะไรนะฮะ
ต้มได้นะคะ
เพิ่มได้โอ้โห
เพิ่มได้ คือ refill ไม่อั้นนั่นเอง
โอ้ จัดเต็มแล้วแหละ
จัดเต็มแล้ว
เราเข้าตัวหลักเลยดีกว่า
อืมเริ่มจากอะไรดีครับคุณแม่ครับ
อันนี้จิ้มตังนะคะค่ะค่ะ
อ๋อ
อ่ะชิมเลยดีกว่ามีไก่นะครับแม่บอกว่าจิมหนาต้องมีไก่
อืม อืม
มีไก่ มีวุ้นเส้นวุ้นเส้นด้วยอือหือนี่มีนี่ด้วยต๊อกด้วยนี่ชิมเลยเส้นเกาหลี
อืมมีวุ้น
เส้นจะแบบหนึบๆครับคุณผู้ชมครับแล้วก็จะมีไก่มีความหวานนิดๆอร่อย
อืม อืม แล้วมาแบบจานใหญ่มากครับแม่
อันนี้จานเล็กนะคะ
ฮะฮะ นี่จานเล็กเหรอ
ค่ะ
เฮ้ย
จานใหญ่ขนาดไหนครับ
แม่ นึกว่า เอ็กซ์ แอล โหงั้นมาร้านนี้ก็ต้องชวนเพื่อนมาเนอะชวนชาวแก๊งมาอ่ะ
ค่ะ
อืม
เราไปกันต่อไหม
อืม
อันนี้คืออะไรครับ
เอ่อไส้หมูนะคะ
ไส้หมู
ไส้หมู
สามแบบสามสไตล์เหรอครับแม่
ค่ะค่ะ
มีแบบไหนบ้างครับอันนี้
ย่างค่ะค่ะหมูกะค่ะค่ะอันนี้
original อ่า
เผ็ดอันนี้หวานนะคะ
เผ็ดกับหวาน
อ๋อสามอย่างเลือกได้แม่ชอบแบบไหน
เออแม่ชอบเผ็ดหวานหรือว่า original
หวานนะคะ
แม่ชอบหวาน
ชอบหวานเหรออ่ะงั้นชิมหวานไหม <laughs> ชิมก่อนชิมก่อนดูซิว่าจะมัชิตะหรือเปล่า
แม่บอกนี่ก่อนนะครับ
ไส้ แบบหวานนะฮะ อืม
นี่ อะไรแบม
ไม่ใช่เซโย
โอ้ มันเกาหลีเลยอ่ะ
<laughs> อืม
มันมีความกรอบด้วยนะ
เนาะ
แล้วรสชาติมันแบบเฮ้ยดีอ่ะ
ดีจริง
เดี๋ยวลองแบบ original แล้วก็แบบเผ็ดบ้างดีกว่า
ๆได้เลยครับมา เผ็ดก่อน อืมเผ็ดนะเนี่ย
แต่ในความเผ็ดจะมีความหวานนิดๆนะแต่มันเผ็ดปลาย
อือหืออือหือ
อืม
เมนูไส้คือแบบว้าวเนอะ หวานเนอะ
อืม
ดีมาก
ชอบหวานสุดเลยครับแม่
ดีครับ
หวานอร่อยมากแต่ว่าก็ควรชิมทุกอันนะ
ใช่ครับ อืม
มันแตกต่างกันหมดเลยหลายหลายแบบหลายสไตล์เลยนะครับ นี่นะครับคุณแม่กำลังทำให้อยู่นะครับนี่คือเรียกว่าอะไรนะรามยอนเหรอครับ
อืม
ค่ะราเมนนะคะ
หรือว่ามีอีกชื่อแม่เมื่อกี้แม่เรียกว่าอะไรนะบูเด
부 대찌개 นะคะ
บูเดจิเก
บูเดจิเก
예.
โอ้
บูเดจิเกนี่แปลว่าอะไรครับแม่
부대찌개 ก็ที่ทานก็กิน
ทหาร
ค่ะค่ะ
อ๋อเป็นซุปทหาร
ค่ะค่ะ
เหรออันอันนี้มาจากได้ยินมาว่าเป็นประวัติจริงๆเลยนะที่แบบว่าทหารเวลาไปไปไปสงครามหรือไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
สงครามเลยเออ
ก็ไม่ได้มีอะไรจะทานแล้วก็เหมือนแบบผสมผสมลงมา
มีอะไรเหลืออยู่ก็ใส่ลงไป
อะไรที่เหลือใช่ซุปทหาร
บูเดนี่แปลว่าทหาร
Yes.
อ่าขอบคุณครับแม่ครับ
อ่า
คำสมิดา
네.
คำสามีดา โอ้โห รสชาติดีครับ อร่อย อร่อยแล้วพอมันใส่กับไส้กรอกอ่ะ มันมี มันมีรสชาติเสน่ห์ของไส้กรอกออกมาด้วยไง งั้นใครที่ชอบไส้กรอกนะ นี่เป็นครั้งแรกนะที่แบมได้ทานบูเดจิเก
อืม
เป็นครั้งแรกที่ทานไส้กรอกอยู่ในแกงอ่ะ ปกติก็ทานแบบไส้กรอกปกติเนี่ยแหละ เออ แต่พออยู่ในแกงแล้วอร่อยดีเหมือนกันเนาะ
เมื่อสักครู่นี้ที่เราทานกันแม่บอกว่าเป็นแบบ
ครับ
basic
อ่าฮะ
เป็นแบบพื้นฐานของอาหารเกาหลีเลย
อือฮึ
ระดับประถม
ปฐม
แม่จะพาไปทานแบบพิเศษ signature
อ่าฮะ
มีอะไรบ้างครับแม่ครับ
เริ่มจากอันนี้เลยไหมครับแม่
ค่ะ
อันนี้คืออะไรครับ
ซุนเดนะคะ
ซุนเด
ซุนเดไส้กรอกเลือดหมูนั่นเองที่เป็นสีดำแบบนี้
อ๋อ
และข้างในเนี่ยเขาจะใส่เป็นวุ้นเส้น เขาบอกว่าเมนูนี้จะมีความแตกต่างระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้
เกาหลีเหนือก็เป็นอีกแบบ
เป็นใส่ข้าว
อ๋อ แต่อันนี้ของอันนี้ใส่วุ้นเส้น
ใช่เกาหลีใต้ใส่วุ้นเส้น
อ่า
นี่คือความแตกต่างระหว่างซุนแดของเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้
แต่ว่าใช้เลือดเหมือนกันเลือดหมูนะฮะ
ใช่เป็นเลือดหมู ใช่ครับผม
โอเคลองไหม
เดี๋ยวลองชิมดู
ได้เลยครับ
กลิ่นเลือดเบาๆ ตรงกลางจะมีความหนึบของวุ้นเส้น เป็น texture ไส้กรอกที่ไม่เคยทาน
อืม
แปลกนะ
แปลก แปลกใหม่สำหรับเรามาก
อืมแต่ เขาบอกในสามจานจานนี้คือธรรมดาสุดนะ
เบาสุดแล้วเหรอ
เบาสุด
เอาแล้ว ยกระดับไปเรื่อยๆนะ
จานต่อมาคือจานนี้
ครับ
อันนี้คือไม่เคยเห็นมาก่อน
ไม่เคยเห็นเลยใช่ไหม
และไม่เคยได้ยินมาก่อนว่ามีเมนูนี้อยู่บนโลกใบนี้
เฮ้ย ผมว่าผมเคยเห็นมั้งมันก็ซุปเนี่ยแหละ ซุปทั่วไปเนี่ยแหละ
แม่ครับอันนี้ซุปอะไรครับ
ตักเทนะคะ
ดักแด้
ซุปดักแด้
ใช่
ดีนะฟังเป็นดักแด้ ผมฟังเป็นตุ๊กแก
ซุปดักแด้
แบบ
นี่นะครับโอ้โหนี่ไงโอ้โหเต็มเลยแบม
โอ้ย โอ้ย ดักแด้จริงๆด้วย
เฮ้ย นี่ไง โอ้โห
เดี๋ยวนะชีวิตนี้เคยกินดักแด้ไหมเนี่ย
ไม่เคยทาน
อาจจะยังไม่เคย
ไม่เคย
ไม่เคยเลย
ระดับพี่เลยอ่าน้อง
ชิมเองฮะ ชิมเองฮะ <laughs> ไม่ใช่ดิให้จานตัวเองดิ
น้อง ชิมดู ชิมดู
<laughs> โอ้ระดับพี่
ช้อนกลางไม่ต้องห่วง
อ๋อครับ
ระดับระดับพี่นี่
ครับ
ระดับพี่
<laughs> โหดูทำไมมันตัวตัวกระจิ๋วได้ขนาดนั้นอืม
ระดับพี่แม่ อร่อยไหมแม่อันนี้เอาสักสองตัวแล้ว
อร่อยนะคะ
อืม
ผมก็เพิ่งรู้ว่าคนเกาหลีก็ทานดักแด้เหมือนกันก็เป็นสูตรทางโบราณ
โอเค ครับ
ของประเทศเกาหลีนั่นเอง ไปแล้วเหรอเอาแต่น้ำอ่ะเราอ่ะเราดูแต่น้ำไม่ได้
ก็ต้อง แตะแตะก่อนไง ค่อยๆ
อย่าไปคิดมาก ไปเลย มีความ
มีความแบบคืออะไร
มันๆอ่ะ
มันและน้ำมันเข้าไปอยู่ในดักแด้ละ
อืม อืม
พอกัดออกมาเนี่ยน้ำมันก็แบบออกมา
อืม
แล้วก็บวกกับความมันของในตัวเขาอ่ะ
เฮ้ยแปลกอ่ะ
ก็มีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่นะ
อืม
ใช่ไหมแต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เหม็นนะแต่
ด้านนอกมันจะกรอบๆเหมือนพวกที่กินพวกแมลงทอดอ่ะ
เออแต่คือเหมือนเหมือนเหมือนทอดแต่ว่า เอามาใส่ในซุปอ่ะมันมันก็จะไม่ได้กรอบมาก
เออ ข้างในมันจะ อืม
อืม
แล้วข้างในมันจะแบบชุ่มน้ำอยู่
อืมอืมอืม
เออ วันนี้เจ๋งดีคุณผู้ชม
อืม อ่ะเรามาปิดท้าย
จานนี้อะไรครับแม่ครับ
อันนี้ซุปปลานะคะ
ซุปปลาซุปข้างหน้านี้ รู้ไหมแบมคือซุปอะไร
ก็ดูเหมือนก็เป็นซุปเกาหลีนี่แหละ
ซุปอสุจิปลาครับอสุจิปลาครับ
เหรอ
ใช่
อ่ะมีอสุจิปลาอยู่ในนี้เหรอฮะ
มันคือเป็นไส้ปลาที่เชื่อมต่อไปยังท่ออสุจิ
อ่า อ๋อ
และเขาใช้ตรงท่อตรงนั้นน่ะมาทำเป็นซุป
จัดไป
แต่เขามีวิธีการทำแล้วไปลวกอยู่จริงๆไม่ใช่ว่าทุกปลาสามารถกินได้นะ
อืม
เขาจะมีเฉพาะปลาของเขาแล้วก็มีวิธีการทำที่ เรียนรู้มาแล้วก็สืบทอดกันมา
อืม
นี่ อสุจิปลา เป็นไง
ก็มี texture เป็นไส้
อืม
นะ แต่มันจะมีความเหมือนแบบขดตัวมากกว่าเนอะ
อืม
เนอะ
มันจะมีความหนึบหนึบมากกว่าของญี่ปุ่นเพราะผมคิดว่าอันเนี้ยมันคือท่อ
อือฮึ
ที่เป็นท่อที่เป็นต่อลำไส้ของท่อส่งอสุจิ
อืม อือฮึ
มันเลยมีความคล้ายกับไส้อย่างที่แบมบอกแต่ของญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นตัวอสุจิเลยที่เขาเอาไปนึ่ง
อืม อืม ครับ
มันจะมีความแบบ creamy creamy กว่า
อ่าฮะ
อันเนี้ยไม่ได้ creamy
เออใช่
เป็นเหมือนไส้เลย
เป็นไส้เลย
อันนี้คือ texture ของเขากลิ่นถามว่ามีไหม พี่แทบไม่ได้กลิ่นนะ
ไม่ได้กลิ่นนะฮะใช่เพราะว่า
มันมีความเครื่องเทศความอะไรกันอยู่
เขาทำเป็นซุปแล้วไงใช่ไหมผสมเครื่องเทศผักเอยทุกๆอย่างนะฮะตัวเนื้อปลาเองด้วยเต้าหู้ด้วยนะฮะทำให้ก็ดับกลิ่นไปหมดละ
ใช่ ดับกลิ่นไปหมดแล้วผมเชื่อว่าคนที่ชอบทานพวกเครื่องในเนี่ย
อือฮึ
จะ happy กับมื้อนี้มาก
อืม
เพราะมีเครื่องในหลายจานมากตั้งแต่ตอนแรกเป็นไส้ทอดไส้นู่นไส้นี่มีเลือดมีนู่นมีนี่และปิดท้ายด้วยเนี้ย ก็เป็นไส้เหมือนกันเราเราอยากเรียกว่าไส้
อืม ครับ
เป็นไส้ที่เป็นท่ออสุจิมากกว่าไม่ใช่ตัวสเปิร์มเลย
อ่า อืมอืม
บางคนจะเฮ้ยกูกินอสุจิไม่กล้าหรือเปล่าแต่เนี่ยคนที่ชอบกินไส้ผมบอกเลยว่าต้องลอง
เออไม่ใช่ แต่ก่อนที่เราจะติดนะ
ครับ
เรามาพูดถึงรางวัลเออ
เกมเออ คุณผู้ชมลืมแบบผมไม่ได้นะ
อ่าฮะ
คือเรามีเกมให้เล่นมีให้ตอบคำถามอยู่ใน Facebook Fanpage ของ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะรีบเข้าไปและตอบคำถามเลยเพื่อลุ้นรับ Gift Voucher จากทางร้านมากินฟรีตามเราสองคนเลย
ฟังจากแม่เลยดีกว่าว่าแม่จะแจกเท่าไหร่นะฮะแม่ฮะ
ค่ะ
gift voucher ที่จะได้เล่นเกมเพื่อลุ้นรับรางวัลเนี่ย
ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
อร่อย
ห้าร้อย
จำนวน
ห้าร้อยรางวัล
ไม่ใช่ห้าร้อยบาท
เยอะมากแม่ โอเค
ห้าร้อยบาทกี่รางวัลครับแม่ครับ
สาม
สามรางวัลด้วยกันนะครับผมเอ
สามรางวัล ว้า ว
อ
เยี่ยมเลยนะฮะก็มาลุ้นแล้วก็เข้าไปดูใน Facebook กันได้นะครับส่วนตอนนี้
เอาละ
ได้เวลาที่จะติดโบเนอะ
ครับผม
พี่นิวครับเราสองคนได้คุยกันแล้วเมนูนี้คือล้ำมากและเป็นการเปิดประสบการณ์ให้กับเรามาก
ใช่แล้ว
ต้องขอติดโบให้กับเมนูดงเทจิเก
นี่หรือว่าซุปอสุจิปลานั่นเอง
ครับผม
มอบให้เลยครับคุณแม่ครับนี่ โอ้โห
ขอบคุณนะครับอ่ะแม่เชิญชวนหน่อยครับ ให้มาที่นี่ ชื่อร้านชื่ออะไรอยู่ที่ไหนเปิดกี่โมงครับ เชิญครับ
ค่ะที่นี่สุขุมวิทซอยสิบสองร้านฮันร้านชื่อฮันกังนะคะร้านเปิดสิบเอ็ดโมงเช้านะคะ
สุดยอดมากครับวันนี้ขอบคุณคุณแม่มากครับผม
ขอบคุณครั
คอมซามิด
บ
감사합 니다 감사합니 다。
าขอบคุณครับผม
ก็ต้องบอกว่าทั้งแปลกทั้งอร่อยเลยแหละครับ ถ้าใครอยากลองทานอสุจิปลาสไตล์เกาหลีแท้ๆ ก็ตามมาลองทานกันได้นะครับ ส่วนสัปดาห์หน้าเราจะพาไปดูเวสป้าที่แพงที่สุดในประเทศไทย ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ ส่วนวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์